นี่ครับเรามาแกะกล่องครับ แก้ว ชงชา ตาหัวม้าลายนะครับ วันนี้สั่งมาจากเว็บไซต์ Shopee วะ
Shopee
ราคา
ราคา 385 บาท
โอ้ยก็ไม่ถูกนะ ก็จะแบนก็สแตนเลส304แน่นอนใช่ไหม
อืม
นี่ครับหัว zebra ด้วยนะครับ
สั่งมาสองลาย
หัวม้าลาย โอ้สวยว่ะ
นี่อีกลาย
สองสีเหรอแกะดูได้ไหม
ใช่ แกะแกะให้
แก้วทรงชงชาเคยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูเป็นไงครับนี่ โอ้โหนี่ สวยว่ะ อืม อืม พรีเมียมมาก อันละ380 บาทใช่ไหม
85
85
ต้องดูราคา
มันก็สวยว่ะ
ไม่ได้
สวยหมดเลย นี่นะครับ
เนี่ย
ไหนดูดิเป็นไง
นะ
เออสวย
นี่
อ๋อเออ
เพื่อที่ใส่ใบชาลงในเนี้ย
คือเราใส่ใบชานี้ไอ้ตรงนี้คือใส่น้ำร้อนลงไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
ให้มันดูก่อนดีปวดหมุน
นี่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนต้องหมุนตรงนี้ลืมไป
ระวังระวังหัก
เดี๋ยวก่อนนะไม่หักหรอกนี่มั้ง
อ๋อเนี่ยโอ้มีที่
อ๋อ
นี่ไง
กรอง
อ๋อ
อันมึงได้มาสองใบเลยเหรอ
ดูก่อน
ฮะ สองใบเท่าไหร่
ซื้อมาอันนี้สองใบ
385
300
เชี่ยถูกว่ะไม่แล้วมันเหมือนกันไหม
ไม่ถูกนะนี่
เดี๋ยวก่อน มันน่าจะไอ้นี่นะ
มันถูกนะโอ้ โอ้ ถ้าเราไม่ใช้ตัวกรองก็ได้ก็เอาออกไง
ได้ได้
ก็คือเราเป็นแก้วยึดติธรรมดาก็คือถ้าเราไม่ใส่อุปกรณ์ก็เป็นแก้วเก็บความเย็นได้เลยเนาะ
ก็เป็นแก้วเออเยติธรรมดา ถูก
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมัน two in one อะ
เอานี้ออกไม่ได้อันนี้แบบเหมือนกินน้ำ
ก็เหมือน two in one
แล้วถ้าเอานี้ออกก็เหมือนกับการกินน้ำธรรมดา
เออใช่กินน้ำธรรมดา
อ๋อ
นี่ตัวไส้กรอง
ตอนนี้นะครับ zebra ต้องเข้าแล้วโซนา zebra ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> zebra ต้องเข้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่คนละสี
คนละสี
เนี่ยอันนี้เปิดดูหน่อยก็ได้นิดนึง อ๋อสเตนเลส304แน่นอน
นี่ให้ใส่ใบชาลงในนี้
อืม
ใช่
โอเค ก็มาหาซื้อกันนะครับ ขอบคุณครับ